หลวงพ่อทบวัดช้างเผือก ยอดพระเถราจารย์ชื่อดังของจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านเป็นพระผู้มีตบะบารมีธรรมแก่กล้า มีวาจาสิทธิ์ พุทธาคมเข้มขลังเลื่องชื่อลือนาม มีความภาคเพียรปฏิบัติอบรมสมาธิภาวนาจนแก่กล้า ออกธุดงค์ไปมาหลายที่ ท่านเป็นหนึ่งในศิษย์ของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า สวัสดีครับทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังพอดแคสต์ ตำนานเรื่องเล่าเกร็ดความรู้เรื่องลี้ลับ ในคลิปนี้ทางช่องสารธรรมขอนำเรื่องราวของหลวงพ่อทบวัดช้างเผือก มาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ ตะกรุดโทนหลวงพ่อทบหลอมไม่ละลาย เมื่อครั้งที่หลวงพ่อทบท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ กิตติคุณเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทบ แผ่กระจรไปไกล ผู้คนมากมายเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอชนแดน เพื่อกราบไหว้ขอพร และที่สำคัญ คือต่างต้องการเครื่องรางของขลังที่หลวงพ่อทบท่านสร้าง ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทบมีมากมาย ทั้งข้าราชการ พ่อค้า ทหาร ตำรวจ ที่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทบมีมากมายเช่นนี้ ก็เพราะว่า หลวงพ่อทบนั้นท่านเป็นพระที่เก่งจริง หากจะบอกว่าหลวงพ่อทบท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ ก็คงจะไม่เกินไป เพราะเวลาหลวงพ่อทบท่านพูดอะไร ก็มักจะเป็นไปตามนั้น ด้วยกิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทบ ที่แผ่ขจรไป หลวงพ่อทบท่านจึงได้รับนิมนต์ไปนั่งปรกอธิษฐานจิต ในงานพุทธาภิเษก วัตถุมงคลอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งในช่วงปัจฉิมวัยของท่าน อาจจะพูดได้ว่า ท่านได้รับอาราธนานิมนต์ไปงานพุทธาภิเษกแทบทุกวัน ด้วยเมตตาธรรมของหลวงพ่อทบ ถึงแม้จะเหนื่อยล้า ถ้าวันนั้นสังขารเอื้ออำนวย หลวงพ่อท่านจะไปสงเคราะห์ญาติโยมเสมอมิได้ขาด นี่คือเมตตาธรรมของหลวงพ่อทบ สมภารแห่งวัดชนแดน กล่าวถึงตบะบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทบ มีเรื่องเล่าขานกันมาช้านานว่า เมื่อคราวฉลอง 25 พุทธศตวรรษที่วัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร มีงานหล่อพระและพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ตามตำรับพิธีของวัดสุทัศน์ โดยพิธีในครั้งนั้น ได้อาราธนาพระเถราจารย์ ผู้ทรงวิทยาคุณจากทั่วประเทศ เข้าร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิต ซึ่งหลวงพ่อทบท่านก็เป็นหนึ่งในเถราจารย์ ที่ได้รับอาราธนาเข้าร่วมพิธีในวันนั้นด้วย ซึ่งงานวันนั้นจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระเถราจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิเก่งกล้าพุทธาคมมากมายเข้าร่วมในพิธี พอถึงเวลาอาราธนาพระเกจิคณาจารย์ขึ้นสู่อาสนะเพื่อนั่งปรก เมื่อพระสงฆ์ขึ้นสู่อาสนะแล้ว ทางคณะกรรมการผู้จัดงาน ก็เข้าไปกราบขอโลหะธาตุวัตถุมงคลวิเศษ ของพระเถราจารย์แต่ละรูปเพื่อนำไปเป็นชนวนมวลสารสำคัญ ในพิธีเททองหล่อพระเครื่องวัตถุมงคลในครั้งนั้น พระเถราจารย์แต่ละรูปก็ได้เมตตามอบโลหะธาตุวัตถุมงคล ที่ตนได้พกติดย่ามมาให้กับทางคณะกรรมการ รูปใดพกเหรียญติดย่ามมาด้วยท่านก็ให้เหรียญ รูปใดมีตะกรุดท่านก็ให้ตะกรุด หรือถ้ารูปไหนไม่มีติดย่ามมาเลย ทางคณะกรรมการก็นำแผ่นทองที่เตรียมไว้ เข้าไปกราบขอความเมตตา เพื่อขอให้หลวงปู่หลวงพ่อจาอักขระยันต์ให้ พอมาถึงหลวงพ่อทบ ท่านก็มอบตะกรุดโทนที่ท่านปลุกเสกและเตรียมมาแล้ว ให้ทางคณะกรรมการไป3 ดอก เมื่อทางคณะกรรมการได้รับวัตถุมงคลจากพระเกจิคณาจารย์ครบแล้ว ประธานฝ่ายฆราวาสก็นำไปเทลงเตาหลอมที่จัดเตรียมไว้อย่างดี ตะกรุดโทนของหลวงพ่อทบ ถูกหย่อนลงในเตาหลอมเตาละ1 ดอก ไฟเตาหลอมลุกโชนแดงกล้า ฝ่ายพระเถราจารย์ที่อาราธนานิมนต์มา ก็ขึ้นนั่งบนอาสนะ เพื่อบริกรรมพระพุทธมนต์คาถาเจริญจิตภาวนา เวลาผ่านไปนานจนถึงเลิกเททอง ทีมงานช่างหล่อก็ลงมือตักโลหะ ที่หลอมละลายแล้ว เพื่อเทลงเบ้าหล่อ ก็มีเรื่องอัศจรรย์ปรากฏให้ผู้คนได้เห็น เป็นที่ฮือฮาก็คือ ทางช่างได้ตักตะกรุดขึ้นมาดอกหนึ่ง ซึ่งไม่มีวี่แววว่าจะหลอมละลายเลย เล่ากันว่าแม้แต่เชือกที่ใช้ถักตะกรุดยังไม่ไหม้ไฟ ซึ่งโดยธรรมชาติของโลหะธาตุประกอบทองเหลืองแล้ว เมื่อถูกความร้อนในระดับเตาหลอม ย่อมละลาย กลายเป็นน้ำทองไปไม่มีเหลือรูปร่างให้เห็น แต่ไฟในเตาหลอม กลับมิอาจจะหลอมละลายตะกรุดโทนของหลวงพ่อทบได้ ช่างจึงตักตะกรุดโทนของหลวงพ่อทบออก แล้วเทน้ำทองลงในเบ้าหลอมที่เตรียมไว้ พอทางช่างตักเตาที่1ผ่านไป ถึงเตาที่2และที่3ก็ปรากฏเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์เช่นกัน คือไฟในเตาหลอมไม่อาจที่จะหลอมละลายตะกรุดโทนของหลวงพ่อทบได้เลย ทางช่างจึงนำตะกรุด3ดอกนั้นมาให้ประธานดู ซึ่งประธานฝ่ายฆราวาสนั้น ก็คือพลเอกเผ่าศรียานนท์ เมื่อพลเอกเผ่าเห็นและทราบว่านี่เป็นตะกรุดของหลวงพ่อทบวัดชนแดน ท่านพิจารณาดูแล้ว ก็พูดกับทีมช่างหล่อว่า หลวงพ่อทบนี่ท่านไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วพลเอกเผ่าจึงได้นำตะกรุดโทน3ดอกนั้นเข้าไปถวายหลวงพ่อทบ ซึ่งนั่งอยู่ที่อาสนะ เมื่อหลวงพ่อทบท่านรับตะกรุดแล้ว ท่านก็พนมมือยกขึ้นเหนือหัวอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงได้มอบตะกรุดโทน3ดอกนั้น ให้กับพลเอกเผ่าศรียานนท์ เรื่องเล่าขานนี้เป็นอีกตำนานหนึ่ง ที่กล่าวขานกันมาช้านาน แสดงให้เห็นถึงสภาวะจิตอันลึกล้ำ และตบะบารมีอันแก่กล้าของหลวงพ่อทบ ที่ท่านได้เสกลงไปในวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหรือพระเครื่องของท่าน ท่านเสกได้อย่างเข้มขลัง เปี่ยมล้นด้วยอิทธิคุณ เรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทบนั้นจึงมีมากมาย ก่อนที่เราจะจากกันในคลิปนี้นะครับ ขอบารมีหลวงพ่อทบวัดช้างเผือก พระเถราจารย์แห่งเมืองเพชรบูรณ์ ได้ปกป้องคุ้มครองรักษา ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ถ้าหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องสารธรรมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ